JK โน๊ะสวัสดีค่ะ ได้ปรับลดราคาพิเศษนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ เพราะจากเดิมค่ะเจ้าของขายอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่น บาทค่ะ ตอนนี้ปรับลดไปเลยค่ะ เหลือ แปดแสนห้าหมื่น บาทถ้วนๆนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ เหมาะสำหรับท่านที่รักความสงบและต้องการความเป็นส่วนตัวค่ะ เปลี่ยนจากเช่าเป็นเจ้าของบ้านเลยดีกว่านะคะ ผ่อนสบายๆค่ะ เริ่มต้นเพียงเดือนละ สามพัน กว่าบาทเท่านั้น แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับอายุของผู้กู้ด้วยนะคะ บ้านเดี่ยว เจ็ดสิบหกจุดสอง ตารางวาค่ะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัว และ หนึ่งโรงจอดรถนะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่ง ตำบลน้ำรึม อำเภอเมือง จังหวัดตากค่ะ แปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ ใกล้กับอบต.น้ำรึม อยู่ใกล้โลตัสโกเฟส อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมัน อยู่ใกล้โรงเรียนคลองสัก อยู่ใกล้คลองสักรีสอร์ทด้วยค่ะ และทั้งนี้นะคะยังมีของแถมอีกหลายรายการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวพร้อมตู้เก็บของ ซิงค์ล้างจาน ระเบียงหน้าบ้าน พื้นที่หลังบ้านใช้สอยได้นะคะ และก็ยังแถมแอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น โรงจอดรถ มุ้งลวด เหล็กดัดอีกด้วยค่ะ ที่ดินโฉนดคุดแดงนสสี่จนะคะ สนใจนัดชมกันก่อน ติดต่อนัดหมายล่วงหน้า หรือต้องการปรึกษาด้านสินเชื่อโทรได้เลยค่ะ มีเบอร์ติดต่อใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ